นะครับมันก็ยังเหลือเดวิดเบคแฮมอีก1คนนะครับพรุ่งนี้มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับมีคนบอกว่าพี่ลองเล่น ID นี้หลักๆเลยได้ไหมแบบเล่นให้เยอะขึ้นให้ดีเล่นให้ดูหน่อยนะครับผมเล่นแบบยาวๆเลยนะครับผมก็เนี่ยผมจะลองเล่นเนมา <laughs> ผมเลยต้องเปิดเนมาด้วยใช่ไหมอ่ะขอเนมาร่างนี้หน่อยนะครับจะได้ไปลองกับ ID นี้ด้วยนะครับผมไปใช้ทองเปิดไปเลยครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
主審時計を見ながら長いホイッスル。3
ฮ่าฮ่าเปิดฟรี1ครั้งครับผม Player of the Week การ์ดเขียวเมื่อเราเล่นอีเวนต์จบนะครับอีเวนต์รอบนี้เนี่ยที่ได้การ์ดเขียวฟรีนะครับก็จะเป็น Japanese Cup นะครับก็คือ สโมสรใน J League นะครับนี่ฮะอันที่2นะครับผมนี่เล่นอันที่2ให้ครบ 3,000 แต้มนะครับก็ได้เปิดการ์ดเขียวฟรี1ครั้งนะครับวันนี้มีอะไรบ้างครับผม login เข้ามาก็ได้ login bonus ตามปกตินะครับ Start Up Campaign ก็ได้ตามปกติได้เป็น GP นะครับเดี๋ยววันจันทร์มันก็จะมีเปิดฟรีอีกหนึ่งครั้งที่เป็นวงสีชมพูตรงนี้นะบนหัวผมเนี่ยก็จะมีวันจันทร์อีกรอบนึงนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นของแพ็ควันจันทร์ Epic วันจันทร์เหมือนกับแพ็คของเชฟเชนโกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าก็หมายความว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยไม่มี Epic มาใหม่นะครับผมคือปกติถ้าในเกมภาค 2023 เราจะได้เห็น Epic หรือ Big Time นะครับหรือ Show Time ก็ตามที่มาวันทุกๆพฤหัสบดีใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะครับไม่มี Big Time มาแล้วก็ Show Time อะไรก็ไม่มาด้วยนะครับผมคุณจำได้หรือเปล่าครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังเปิดเซิร์ฟเวอร์วันพฤหัสก็ไม่มี Big Time ไม่มี Show Time นะครับแต่ว่า Epic ของโรเบโตคาร์ลอสโอลิเวอร์คานใช่ไหมเนสตานั่นน่ะมาวันศุกร์นะครับนี่เพราะฉะนั้นวันนี้คือช่วงนี้ไม่ใช่วันนี้ช่วงภาค 2024 เนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับที่แพ็คพิเศษ Show Time Big Time Epic ต่างๆเนี่ยจะมาเปลี่ยนเป็นวันศุกร์แล้วไม่ใช่วันพฤหัสบดีแล้วนะครับเพราะวันนี้ไม่มีนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยก็จะมีเปิดรับฟรีอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดฟรีกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวการ์ด Player of the Week ด้วยนะครับที่บอกกันนะครับผมว่ามีตัวไหนน่าสนใจแต่ไม่ใช่ว่าคือวันนี้ไม่มีตัว Big Time Epic หรือ Show Time มาให้เปิดนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณจะชะล่าใจว่าโหยประหยัดทองประหยัดทองฮะพรุ่งนี้แหละครับพรุ่งนี้มีโอกาสสูงที่จะมีแพ็ค Epic มาอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วมันก็มาวันศุกร์ใช่ไหมแล้วก็มาวันศุกร์วันจันทร์คืออาจจะเป็นไปได้ว่าต่อไปนี้มันอาจจะเป็นวันศุกร์กับวันจันทร์หรือเปล่าที่จะมีแพ็คใหม่มาใช่ไหมสำหรับ Epic หรือ Big Time นะครับเนี่ยครับไม่มีนะไม่มีนะมีแค่แพ็คใหม่ๆที่บางคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับว่าเป็นสัปดาห์ประหยัดทองหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลอันนี้นิดนึงถ้าในแคมเปญของซีซั่น1นะครับซีซั่น1เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่พฤหัสบดีที่แล้วนะครับจนถึงนู่นเลยวันที่5เดือน10 5เดือนหน้านะครับก็ลากยาวกันไปนะครับแผนการที่จะมี นักเตะพิเศษนะครับออกมาเนี่ยก็จะเปยไว้ 3 คนตรงนี้นะครับคาวากุชิเดวิดเบคแฮมเชฟเชงโกซึ่งคาวากุชิกับเชฟเชงโกเนี่ยมาไปแล้วในวันเชฟเชงโกมาวันจันทร์แพ็คนี้ก็ยังไม่หมดนะครับหมดวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับส่วนคาวากุชิก็มาแพ็คพร้อมกับโรเบโตคาร์ลอสโอลิเวอร์คาร์เนสตาใช่ไหมมาวันศุกร์ที่แล้วซึ่งหมดไปแล้วถูกไหมนะครับมันก็ยังเหลือเดวิดเบคแฮมอีก1คนนะครับพรุ่งนี้มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับว่าแพ็ค epic จะมาครับแล้วก็เป็นเดวิดเบคแฮมร่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและแน่นอนครับผมคอนเซปต์ของเกมภาคนี้เนี่ยตัว epic ของร่างใหม่ๆที่ออกมาก็ต้องมีตัว booster ติดมาด้วยนะครับผมแต่จะว่าไปเนี่ยในฐานข้อมูลในแอป Database นอกจากเดวิดเบคแฮมแล้วนะครับมันก็จะมีนักเตะตัวอื่นอีกที่เป็น epic นะที่เป็นร่างอื่นนะครับร่างใหม่เนี่ย ก็ยังอาจจะรอคิวทยอยออกมานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสิ้นสุดซีซั่นเนี่ยวันที่ 5 ตุลาคมนะไม่ได้หมายความว่าเบคแฮมมันจะมาพรุ่งนี้ไงเพราะว่ามันมีอีกหลายวันมันมีอีกหลายสัปดาห์นะครับผมเบคแฮมอาจจะมาสัปดาห์สุดท้ายของช่วงวันที่ 5 ตุลาคมเลยก็อาจเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้การันตีว่าเบคแฮมจะมาพรุ่งนี้นะครับแต่มีความเป็นไปได้สูงที่แพ็คต่อไปนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นวันศุกร์กับวันจันทร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครเก็บตังเก็บทองรอเดวิดเบคแฮมนะครับผมก็รอลุ้นพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับเราได้ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เมื่อกี้นี้ผมไปเล่นอีเวนต์มาแล้วนะฮะให้ได้ 3,000 ทองนะครับเอ้ย 3,000 แต้มนะครับก็จะได้เปิดฟรีอันนี้นะครับผมนี่ Japanese Cup ไม่ใช่นี้เว้ยเออ Japanese Cup นี่แหละมันขึ้นว่า Rewards for Japanese Cup นะครับก็คืออีเวนต์ใน Japanese Cup ก็คือ J League เมื่อกี้นี้แต่ว่าข้างในมันจะเป็น Chance Deal ของตัว National September ก็คือตัวการ์ดเขียว Player of the Week นะครับตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะให้การ์ดพิเศษของ Japan หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมก็เป็นเปิดฟรีการ์ดเขียวนะครับแล้วก็อันนี้คือที่เหลือก็จะเป็นเปิดฟรีของไอ้พวกลีกเม็กซิโกมีลีกรองๆนะครับผมแล้วก็มี Start Up Campaign Start Up Campaign ก็คือ3 Partner Club นะครับแมนยูบาเยิร์นบาซ่านะครับวันนี้ก็เปิดฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวลองลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเปิดฟรี 8 ครั้งนะครับนี่ฮะ Partner Club อันนี้ก็จะเป็นการเปิดฟรีครั้งที่ 4 นะครับเดี๋ยวมีอีกนะครับสัปดาห์หน้าก็มีอีกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พลาดตัวไหนไปทำ full team อะไรไปก็เดี๋ยวรอนะครับว่าจะเป็นยังไงนะว่าจะได้ครบ full team กันหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเปิดทิ้งอันนี้ก่อนครับ <laughs> ขับอเมริกา อะไรเนี่ยโอชัวร์เหรอเนี่ยอ๋อไม่ใช่เว้ย <laughs> ใช้คำว่าพี่ใช้คำว่าเปิดทิ้งเลยเหรอ <laughs> ขับอเมริกาก็จริงๆมันก็จะมีอีเวนต์บางช่วงนะครับที่เราจะต้องใช้ตัวจากนักเตะพวกนี้นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็อาจจะเก็บไว้เล่นอีเวนต์ได้ใช่ไหมอ้าวสายหลุด แต่ว่าตอนนี้มันใช้นักเตะยืมได้ไงยืมตัวมาเล่นได้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่อ้าวเอ้ยอย่าไปใช้ทองแหมเกือบไปแล้วแล้วก็อันนี้ครับผมก็เป็น Club Selection สโมสร CD อะไรเนี่ยครับผมเปิดได้ฟรี 3 ครั้งนะครับเปิดไปเลยเปิดทิ้งเปิดความ <laughs> ของฟรีครับเขาเป็น partner นะครับเปิดไปเลยครับไป ได้ฟรีทุกคนแต่จริงๆนักเตะถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นใครที่ปั้น ID ใหม่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มี 5 ดาวนะอย่าประมาทเด้ออันนี้คือยังไม่ได้อัพนะเนี่ยใช่ปะสามารถไปอัพได้ด้วยนะครับนี่ผมก็ได้ตัวแรกสุดเลยนี่ว่ากุสมันนะ hole player ซะด้วยเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับยังไม่ได้อัพนะเนี่ยถ้าอัพก็น่าจะค่าพลังสวยอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเป็น ID ใหม่ก็เอาไปใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นมานานแล้วก็คงมีตัวเก่งๆเยอะอยู่อ่ะเกมนี้ไม่ได้ลบนักเตะออกไง <laughs> ไม่ได้รี ID ไม่ได้ลบนักเตะออกเพราะฉะนั้นใครเล่นนานก็มีตัวเก่งๆใช้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็คใหม่มาเหมือนกันนะครับ League Selection ของพรีเมียร์ลีกนะครับผมเปิดได้ไม่จำกัดซะด้วยนะครับผมมีทั้งหมดเนี่ย11 ตัวนะครับมีเวลาเกือบ100 วันอ่ะ97 วันนะครับผมแต่การ์ดมันไม่ค่อยสวยมันเคยมาแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนภาคปลายภาคของภาค 2023 ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเป็นสาย full team เนี่ยมันการ์ดมันเหมือนกับตัว standard มากกว่ามันคล้ายๆเลยนะครับผมก็มาตามล่ากันได้นะครับก็ว่าดิโอเนี่ยตัวใหม่เนี่ย ดีแคนไลท์ซานโชอะไรพวกนี้นะก็มาดูกันแล้วกันครับมีทาหิตชองด้วยแต่ผมไม่เปิดหรอก <laughs> ผมว่าไม่ค่อยมีคนเปิดหรอกครับยกเว้นแบบสายสะสมหรืออยากได้ตัว full team แต่การ์ดมันไม่เข้าพวกอ่ะเราได้การ์ดสวยๆไปมันก็ไม่เข้าพวกคุณดูการ์ด Partner Club ดิโอ้ลายธีมสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเปิดฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ID นี้เป็น ID ที่ผมเปิดเชฟเชนโก้กับเวสลีย์ชไนเดอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอคาเซมิโร่มาใช้งานได้ไหมหรือไม่ก็จะเมาโมเซล่านะครับผมหรือไม่ก็แทเซเกนนะครับไปขอ2แถวแรกครับขอให้ได้ใช้งานหน่อยนะครับ ไปเลยไปเลย แมนยูบาซ่าบาเยิร์นครับ อ้าวขอแฟรันก็ได้แฟรันตอเรสมา แฟรันตอเรสมานะจ๊ะเบอร์7เบอร์5โถ่ เบลเด้ครับอ่ะโอเคทีนี้มาถึงที่ผมจะเปิดฟรีอีกตัวหนึ่งก็คือการ์ดเขียวแต่ว่าผมอยากได้เนมานะคืออยากลองเนมาร่างนี้มากนะครับผมตั้งแต่เห็นเมื่อวานและเมื่อวานเห็นตัวทวิตเตอร์ของโคนามิเขาเปรยภาพมานะครับว่ามีบราซิลใช่ไหมบราซิลยูเครนแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับผมบราซิลนี่เดาง่ายก็คือเนมานะครับถูกต้องนะครับแต่เป็นร่าง hole player ด้วยน่าสนใจมากนะครับผมนี่เป็นครั้งแรกของเนมาที่มีสไตล์เป็น hole player นะครับก่อนนี้ก็จะเป็นพวก creative maker ซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็น hole player นะครับส่วนซินเชนโก้นี่ก็เป๊ะเลยนะครับผมก็ที่หลายคนคาดหวังกันไว้นะครับส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับผมเป็นเวกฮอสเป๊ะเลยที่ผมเดาๆไว้บนหน้าเพจนะครับเป๊ะทั้ง 3 ตัวเลยนะครับเวกฮอสก็เป็นสไตล์ Fox in the Box ครั้งแรกเลยนะครับผมปกติเขาจะเป็นDeep Lying Forward ป่ะTarget Man Target Man นะครับอันนี้เป็นFox in the Box เลยนะครับผมก็จิ้งจอกร้ายในกรอบเขตโทษเป็นสไตล์ใหม่นะครับและเป็น 5 ดาวซะด้วยนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นพวกเบลเบเด้ชูอาเมนี่นะแต่เป็นร่างทีมชาตินะครับอังกฤษก็มีคายวอลเกอร์นี่ทำประตูได้ในรอบกี่ปีไม่รู้อะหรือประตูแรก ในสีเสื้อของทีมชาติอังกฤษผมก็จำไม่ได้จำสถิติไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เลยพี่โคเกเลยทำ Player of the Week ให้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมอยากได้เนมาครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เนมาก็อาจจะต้องแบบเปิดใช้ทองเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมขอเปิดฟรีก่อนเมื่อกี้ไปเล่นอีเวนต์มาแล้วนะครับผมไปครับมี skill first time shot ด้วยนะครับร่างนี้ของเนมาครับอยากลองเหมือนกันและอยากรู้ว่า boost เท่าไหร่นะครับผมไป ขอ โอ้โหทีมชาติมันไม่มีโลโก้ลีกเนาะถ้าทีมชาติไม่มีโลโก้ลีกนะครับมันจะขึ้นไปเลยขอเสื้อเหลืองๆ5ดาว5ดาวขอเนมาเลยจะได้ไม่ต้องใช้ทองเปิดเสื้อเหลือง อาร์เจนตินา โอ้ยคริสเตียนโรเมโร เอาก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดีมี4ตัว4ดาวกี่ตัวเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีตัว4ดาวตัวเดียวเองมีตัว4ดาวตัวเดียวนะครับผมทีมนี้ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเปิดนี่ครับเชฟเชนโก้กับเวสลีย์ชไนเดอร์ได้นะครับก็มีคนบอกว่าพี่ลองเล่น ID นี้หลักๆเลยได้ไหมแบบเล่นให้เยอะขึ้นให้ดีเล่นให้ดูหน่อยนะครับผมเล่นแบบยาวๆเลยนะครับผมก็เนี่ยผมจะลองเล่นเนมา <laughs> ผมเลยต้องเปิดเนมาด้วยใช่ไหมอ่ะขอเนมาร่างนี้หน่อยนะครับจะได้ไปลองกับ ID นี้ด้วยนะครับผมไปใช้ทองเปิดไปเลยครับ ขอเนมาจนได้อะ ไม่ค่อยมีคนใช้ทองเปิดแล้วล่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าอย่าลืมว่าพรุ่งนี้มีโอกาสสูงที่จะมีแพ็คใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเบ็คแฮมด้วยนะครับแต่ว่าผมอยากลองเนมาวันนี้ครับ เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองจบเลย เบอร์อ้าวไควอลเกอร์ เอามาลองหน่อยมาลองหน่อยมาลองหน่อยแต่ผมจะจับลงทีมให้นะครับว่ามันตันเท่าไหร่ boost เท่าไหร่นะครับเพราะตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี่เนี่ยแอปยังไม่อัปเดตนะแล้วบางทีแอปมันยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับเราไม่สามารถไปดูในแอปได้ถ้าแอปยังไม่อัปเดตว่า มัน boost จริงๆเท่าไหร่นะครับเปิดไปแล้ว2นะครับเราเปิดได้สูงสุด4นะครับรวมของฟรีด้วยนะครับครั้งที่3ครับอีก100ไป เก็บไว้ซื้อแพ็คเมสซี่หน่อย 1,500 ทอง นะฮะครั้งที่3นี้ต้องมาแล้วล่ะเนมาครับ ขอเนมาเสื้อเหลืองเบอร์10นะครับ5ดาวก่อนมี4ดาวแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้น5ดาวมาเลยเสื้อเหลืองครับเบอร์10เสื้อเหลืองเบอร์ โครเอเชีย งานมาแล้วโอ้โห ไม่ได้เล่นเหรอวะอุตส่าห์ใช้ทอง เปิดเพชรโควิดอุตส่าห์ใช้ทองเปิดโอ้ย เหลือครั้งสุดท้ายแล้วครับทุกคน แหมช่วงนี้น้อยคนมากที่จะลงทุนใช้ทองเปิดการ์ดเขียวนะเนี่ยยกเว้นพวก ID ใหม่หรือว่าขาดตัวเล่นนะครับผมแต่ผมอยากลองเนมา hole player ไงใช่เปล่าล่ะขอเนมา hole player ให้น้องหน่อยนะครับครั้งสุดท้ายอีก100ไป ลุย ขอ5ดาวบราซิลเบอร์10 5ดาวบราซิลเสื้อเหลืองเบอร์10 5ดาวก่อนครับ มันน่าจะวิ่งเป็นลูกโลกเหมือนภาคที่แล้วนะจะได้รู้ว่าเป็นประเทศอะไรใช่ปะฮึบ5ดาวมาโอกาสมีประมาณ 15% เสื้อเหลือง ได้ลองได้เล่นแล้วโว้ย มาช้าแต่ก็มานะครับ โอเค แหมนี่เป็นการ์ด hole player ครั้งแรกเลยครับแต่ค่าพลังมันอยู่ที่95นะครับขอให้ boost 4เป็นอย่างน้อยนะอย่า boost 3นะ <laughs> ขอให้ boost 4เป็นอย่างน้อยนะครับแพ็คก็หายไปนะครับ เปิดได้แค่สูงสุด 4 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมลองจับลงทีมนิดนึงนะว่ามันจะตัวละเท่าไหร่นะครับผม ขอเนมาก่อนนะปุ๊บอุ้ย98 boost 3ไม่งอโถ่เอ้ยแต่เป็นสายโฮไง อยากลองเหมือนกันนะครับ สายโฮ เอ้ย เสียดาย แล้วก็ ใครวอลเกอร์ล่ะวอลเกอร์ 97 นะครับโรเมโลล่ะ เอาเฉพาะตัวที่ได้นะครับ 96 นะครับเปตโควิชล่ะปุ๊บ 95 นะครับผม เดี๋ยวยังไงจะลองเล่นนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอยากให้รีวิวหรือเปล่านะครับสำหรับเนมาร่าง hole player นะครับแล้วก็มีคนเปิดได้หรือเปล่า
Seen a lot of change,
บาง คนส่วนใหญ่ที่เปิดได้อาจจะมาจากการเปิดฟรี1ครั้งเหมือนที่ผมเปิดครั้งแรกใช่ปะโอเคครับค่อยว่ากัน
been through a lot of pain. Things are not the same
ครับผมอย่าลืม
as they were a year ago.
นะครับผมอย่าชะล่าใจนะฮะพรุ่งนี้อาจจะมี แพ็ค epic มาและ
All be okay, I move on each and every day.
อาจจะมีวัน จันทร์ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันพฤหัสบดีไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิป
The past is where it stays,
ต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
way back a year ago.
สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.